สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเดินทางมาทำภารกิจนะครับ มาถึงสะพานพ่อขุนผาเมือง ห้วยตอง จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
บ่ลงมาฮับก่อนดิ
ก็ ด้วยความตั้งใจนะครับ สายันตลอนทัวร์ จะเก็บภาพ
แล้วอีไฟจะเป็นไงล่ะ
สะพานที่เชื่อมต่อ ระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ เป็นสะพานที่ถือว่า มีประวัติการเล่า ฮะ เป็นเหวลึกนะครับผม เป็นเหวลึกมาก กว่าจะสามารถ ทำขึ้นมาแล้วก็ ฮะเป็นเหวลึกแล้วก็เชื่อมต่อระหว่างเขาสองลูกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเพชรบูรณ์นะครับ ฝั่งนู้นก็ยังขึ้นอยู่กับเพชรบูรณ์อยู่ ไปเสร็จแล้วก็จะเป็น จังหวัดชัยภูมินะครับ ฮะวันนี้ผมจะนำภาพเหล่านี้มา ให้ FC ของผมได้ชมนะฮะ ถ้าใครผ่านมา หรือยังไงก็จอดแวะพักรถสัก10 นาทีหรือ20 นาที เพื่อเก็บภาพเหล่านี้นะครับ ไปดูก็ไปชมกัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นสถาปนิกในการก่อสร้างที่เยี่ยมมากนะครับ เพราะว่า ดูตอหม้อแต่ละต้นสิครับ กว่าจะสามารถสร้างออกมาได้ นะฮะ ต้องแข็งแรงทีเดียว แล้วก็บรรยากาศที่สวยสวยมามากครับ ช่วงนี้เข้าย่วงอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะฮะ ผมจะเก็บภาพนะครับ ก็มี รถนะฮะ ส่วนด้านนี้ ฝั่งนี้ก็ยังเป็นเพชรบูรณ์นะครับผม จะมีรถ ทั้งส่วนตัวรถโดยสารนะครับ วิ่ง ขวักไขว่ทีเดียว ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาสูง ครับผม มีประวัติ ที่ผมฟังแล้วก็บางครั้งก็ยังคิดถึง บุคคลที่มารับจ้างทำและก็ได้จากโลกนี้ไป ขอให้ดวงวิญญาณถ้าหากว่า ท่านได้เสียชีวิตเพราะการสร้างสะพานนี้ขอให้ท่าน ไปเกิดบนสวงสวรรค์นะครับ แล้วก็มาทุกครั้งผมก็จะสวดคาถา มหาจักรพรรดิให้ ก็ให้ดวงวิญญาณต่างๆ มารับบุญกุศล นะครับ จากการที่ผมได้สวดมาถามหาจักรพรรดิ ตั้งใจครับตั้งใจที่จะเอาภาพ ไปฝากนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมาย ในการสร้างของมนุษย์นะครับสามารถเชื่อมต่อกันได้ระหว่าง ภาคสองภาค ประเทศไทยนะฮะยังมีอะไรที่ น่าดูเยอะ หากว่า ชาวไทยนะฮะที่เป็นคนไทยก็อยากจะให้มาเที่ยว สิ่งเหล่านี้ ครับ ก็ จะมีรถ ทั้งไปทั้งมานะครับ นะฮะส่วนด้านนู้นก็เป็นภูเขาสูง ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกลับ ส่วนที่มีภารกิจทางกรุงเทพก็คงจะกลับกันหมดแล้วครับ ส่วนด้านนี้อาจจะมีตกค้างอยู่บ้าง ครับ เป็นภาพที่สวยงามทีเดียว ครับผม
น้อยใครอยู่ไหม เอาใครอยู่ไหม
อันนี้เป็นรถพ่วงนะครับ แข็งแรงมากครับแข็งแรงมากทีเดียวในการ ตัวตอหม้อตัว footing นะฮะ คือถ้าเรามองอย่างนี้อาจจะเล็กนะครับแต่ถ้าไปดูตัวจริงอยู่ใกล้ๆจะใหญ่มากเพราะว่าถือว่าอยู่ไกลกัน เป็นภาพสวยงามนะครับผมจะให้ดูบรรยากาศ รถนะครับ ขับเคลื่อนมาจาก ก็คือน้ำหนาวเหมือนกันแต่ก็เป็นเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดชัยภูมิ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีนะฮะเดี๋ยวผมจะทำ YouTube ให้ ครับผม